สองปีเต็มโดยเกรียงไทยพัฒนากรุ๊ปและลูกหมากนิยมตราหัวม้า บี เค พี ลูกหมากชั้นดีคุณภาพสูงมีจำหน่ายแล้วที่ร้านศูนย์บริการซ่อมช่วงล่างทั่วประเทศชมยกต่อไปครับ
ยกที่สองนะครับ แหมจรวดศึกนี่เป็นสูงกว่ามีแข้งซ้ายเตะซ้ายอีกแล้ว หัวซ้ายก็ไปสองแข้งแล้วนะครับ มัมมัมยังเดินเข้าหาตัวเตี้ยกว่าสั้นกว่า แต่ล่ำกว่านะครับ
อ่ะเวทีมวยสยามอ้อมน้อย มีแต่มิตรภาพคุณเหงาพองครับ
อ่า
เสาร์ที่ผ่านมาฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยินดีกับพิจิตรพรหมพงศ์นะครับกรรมการยอดเยี่ยมโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมเป็นเทพธรรมะครับมือขวาของน้าทรงวันทรงชัย รับรางวัลไปแล้วครับทุกปีคุณเถลิงมอบรางวัลให้แล้วก็มีการฉลองปีใหม่ให้กับพนักงานทุกคน
ครับ
ที่นี่อยู่เหมือนพี่เหมือนน้องคุณขาวพองครับ
ใช่
สนุกสนานนะครับ
ใช่
เติบโตกันแบบพี่แบบน้องมีอะไรบอกกล่าวกันครับ แต่ว่าบนเวทีนั้นบอกกล่าวก็ได้ไม่ได้นะคุณขาวพองนะกระซิบรู้กันไม่ได้นะต้องของจริงต้องของจริง
กระซิบบางเรื่องได้แต่เรื่องเรื่องเตะต่อยถีบของนี่กระซิบไม่ได้
เออ อุ้ย
โอ้โหมี
อุ้ย
แหมแข้งซ้ายของ ทางด้านจรวดศึก แต่หมัดขวาของมัมมัมก็ไม่ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ขวาอย่าห้อยนะคุณขาวพองนะ
อ่า
ถ้าขวาห้อยนี่ซ้ายประเคนก้านคอแน่
มีสิทธิ์แล้วเพราะมันมันเข้าทางพอดีครับ
เออ ต้องระวังนะครับถ้าขวาตกไอ้มัมมัมเผลอๆหลับ ไปฟื้นห้องปฐมพยาบาลนะขวาต้องทัดทัดติดคางไว้
ใช่ แล้วตัวเตี้ยกว่าด้วยเอาหมัดหนึ่งสองเข้ามามัมมัม
จะถามว่าใครใจถึงกว่าต้องตอบว่ามัมมัมครับ
เอาแน่นอน
ถามว่าใครแข้งสวยกว่าต้องจรวดทองอ้าวโดนหมัดแล้ว
จรวดศึก อ่า จรวดศึกขยับอยู่นะครับเป็นแข้งซ้ายแน่นทีเดียวไปซ้ายมาทีหนึ่ง มัมมัมเข้ามาไปขวาบ้างไปขวาทีหนึ่งจรวดศึกแข้งซ้ายคืนมา
ค่อยๆซึมค่อยๆเลาะไปนะครับ แม่สายภาคใต้โกเนะโกนะพรัญชัย ทีมงานพรัญชัยดูกันเยอะครับรายการนี้ปัง เสาร์ที่ผ่านมานี่เจ้าเสือมาคุณขาวพอง
อ่า
โยนเข่าลอยรับรางวัลพิเศษไปแล้วครับ
ครับ
ข้ามฟากมาครับวันนั้นคุณสมจิตแว่นแก้วจัด
อืม
โอ้ยอ้าวค่อยๆมาแล้วครับหมัดกับเข่าอ้าวฮุกซ้ายเข้าเต็มขมับแล้วครับคุณขาวพอง
ขวาลำตัวซ้ายบนนี่ได้ผลนะครับตอนนี้ทางด้านมัมมัม
ยังเกร็งๆอยู่นะจรวดศึกจรวดศึกจรวดศึก
อืม
จรวดศึก
อืมจรวดศึกมีแข้งซ้ายนะครับไม่หัวแข้งซ้ายกันเป็นสองแข้งมัมมัมก็
โอ้โห
หมัดขวาลำตัว
เตะฝังแข้งเลยครับ
รับ
ลากมาจากโคราชนู่นซ้าย
เอาท่อนแขนรับมากๆก็ไม่ดีนะครับเพราะมันจะล้าได้นะครับยกท้ายๆอ้าวพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
สายไฟเลเซอร์ทนประหยัดจิวเจิ้งปูเซินจุงปลายจีนบำรุงร่างกายมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศสอบถามข้อมูลศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ครับ ขอบคุณท่านผู้บริหารรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชาวัฒนดวงวันครับผู้อำนวยการใหญ่โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลหนองแขมครับให้ความสนับสนุนส่งทีมแพทย์มาดูแลความปลอดภัยของบริษัทเจ้าหมดได้ทุกวันเสาร์ครับ
ขึ้นไปยกสามนะครับแลกอาวุธกันเข้มข้นขึ้นตามลำดับนะครับยกนี้ มัมมัมเดินเข้ามาฮุกขวาฮุกซ้ายเข้ามาก่อนนะครับ ทางด้านอ่ะ
คุณขาวพอง หน้านี้หน้าหนาว
อ่า
ใกล้เข้าไปอีกนิดชิดชิดเข้าไปอีกหน่อยหม่ำเอ้ยหม่ำเอ้ย
อ่า
พี่หม่ำเอ้ยพี่หม่ำจกมกดูอยู่หรือเปล่าครับ หน้าแกนี่เล่นละครแทนได้เลยครับอ้าว
ขวาลำตัวสวยนะครับ
จิ้มท้องซ้ายทีเด็ดซ้ายทีเด็ดฮุกเข้ากระโดงคาง
อ่า เอาไปขวาเข้าไปทีหนึ่ง โดนแข้งซ้ายของจรวดศึกเข้ามาอีก
โอ้โห
จรวดศึกมีแข้งซ้ายอย่างเดียวนะครับพี่เลี้ยงบอกต้องทัดให้แม่นแล้วเตะซ้ายหนักๆเอาซ้ายมาอีกแล้วอ่ะโดน โดน
นี่แหละครับคุณกระพอง
โดน
ฮุกซ้ายทีเด็ดชนยังไม่ขาดคำครับ
โอ้
โดนหนึ่งแล้วครับ
โอ
จรวดศึก้ จรวดปีกหักไปข้างแล้วคุณกระพอง
โดน <laughs> โอ้แล้วงี้แม่มามามั่นใจเลยครับเตะล่างต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยลำตัว
ลงทุนและคุ้มค่าจริงๆครับลูกศิษย์ของเอกบางไทร
อ่า
ลงทุนเอาชายโครงรับแข้งแล้วเอาฮุกซ้ายเคาะเข้ากระโดงคาง
โอ้จังหวะเข้าจุดโฟกัสพอดีแหละครับฮุกซ้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ
โอ
ต่อยขวาโอ้โห้ทุบเข้าไปทีเอายังได้
อ้าวให้โอกาสให้โอกาสยอดเยี่ยมอัศดาวุฒิยอดเยี่ยมถ้านับแล้วมันจะขาด
อ่า
อ้าวว่าไป ดุลพินิจของกรรมการครับทำให้เกมสนุก เอาตัวให้รอดครับทางด้านของจรวดศึก
ตอนนี้ อ้าวโดนหมัดขวาอีกแล้วเตะพับนอกต่อยขวามามาฮุกซ้าย ฮุกซ้ายมาซ้ายต่อยขวาตรงเอามาครับ
สายย่อสายย่อสายย่อ
ย่อยแล้ว
สายย่อคุณขาวพอง สับวัยรุ่นเขามีสายโยกอันนี้สายย่อครับ โดนแล้วย่อหน้า
โอ้ตอนนี้จรวดศึกนี่โอ้ โอนไปเอ็นมาแล้วครับ
ฟื้นฟื้นฟื้นภาวนาพุทธภาวนาให้ฟื้นภาวนาให้ฟื้นจะได้สนุกเออมาโอ้ยไม่ไหวครับ
ไม่ไหวเลยนะครับ
โอ้ โห หนักทุกเม็ดจริงๆครับ
โดนทั้ง
มัมมัมเอกบางไทร
แตกด้วยนะครับโอ้โหจรวดศึก
โอ้ย
โดนศอกสุดท้ายนี่เข้าไปนี่กรรมการยุติการชกแล้วนะครับแล้วก็ชูมือให้มัมมัมเอกบางไทรไปเลยนะครับ
อ้าวขอภาพช้ามาเลยครับทีมงานถ่ายทอดสดช่องสามครับ
โอ้ศอกขวา
คุ้มค่าทุกนาทีครับแม่
ศอก
เหลือบดูตัวเองในจอมอนิเตอร์หน่อยคุณขาวพอง
แม่ศอก
อ้าวดูภาพช้าดูภาพช้า
ดูนะครับเนี่ยศอกขวาศอก้นี้แหละครับศอกเดียวแท้ๆนี่โอ
โอ ย เปิดการ์ดเข้าไปเลยครับคุณขาวพอ้งแล้วก็ซุดด้วยศอกนะครับก่อนหน้านั้นโดนหมัดนะครับ
เต็ม โอ้ศอกคมมากนะครับ
แม่ไปไปกระตุกหนวดเสือก่อนคุณขาวพอง นี่ครับโป้งเข้าไปครับไปฟันเขาก่อนนะครับศอกซ้ายหลังจากนั้นโดนขวางัดแสกหน้าเข้าไปครับ
ใช่ โอ
เรียบร้อยครับจบ
้